สุขส่วนตัว เขาอาจจะมีความเห็นถูกหรือผิดก็ช่างอันนั้นยกไว้ต่างหากหนึ่ง แต่ฉันเชื่อว่าเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง หรือใครคิดว่าคนที่ไปนองอยู่ในสนามหลวงทุกคนจะทำเพื่อตัวเอง เขาทำเพื่อแผ่นดินเพื่อประเทศส่วนตัว เพื่ออาจจะมีความเห็นถูกหรือผิดก็ช่างอันนั้นยกไว้ว่าอะไรก็แล้วแต่เถอะแต่ฉันเชื่อว่าเขาไม่ได้ทำเพื่อตัว
มันเป็นความงดงาม
หรือใครคิดว่าคนที่ไปนองอยู่ในสนามหลวงทุกคนจะทำเพื่อตัวเอง
แล้วก็เป็นความงดงามทางผู้มีสำนึก
ทำเพื่อแผ่นดินเพื่อประเทศ
เขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำนี่เป็น
เพื่อสิ่งที่เขาเรียกกันว่าประชาธิปไตยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เถอะแต่ฉันเชื่อว่า
ไม่คิดว่า มันเป็นความงดงาม
เพราะว่าคนที่จะไปอยู่ที่นั่นได้หลายคน
แล้วก็เป็นความงดงามทางผู้
เพราะฉันอยู่นครปฐมเวลาจะเดินทางมากรุงเทพ
เขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำนี่เป็นการปก
เวลาจะมีใกล้กิจกรรมอย่างวันนี้เนี่ย เริ่มตั้งด่าน
ฉันไม่คิดว่า
เริ่มตั้งด่านมาตั้งแต่เขาบอกว่ามาตั้งแต่ถ้าคนมาจากสตูลก็ตั้งคนตั้งแต่สุราษฎร์มาเลยเนี่ยผ่านมาเป็นสิบด่าน
กว่าจะผ่านมาแต่ละด่านก็ยากมาก
ผ่านหลายด่าน
แล้วตำรวจ
จะมีใกล้กิจกรรมอย่างวันศุกร์เนี่ย
ไม่ให้เข้าใกล้
เริ่มตั้งด่านแล้ว แต่เขาก็มีใจที่จะมา
ตั้งด่านมาตั้งแต่เขาบอกว่ามาตั้งแต่ถ้าคนมาจาก
เราก็มองว่าอะไรมัน
ตั้งแต่สุราษฎร์มาเลย ผ่านมาเป็นสิบสิบ
ด่านกว่าจะผ่านแต่ละด่านก็ยากมาก
เพราะว่า การของเขา
แต่ตำรวจก็หาวิธีสกัดกั้นแผ่นดินหรือม็อบกั้นแม้ว่าเราจะหลายคนหรือบางคนอาจจะคิดว่าเขารัก
เขาก็มีใจที่จะมาโดยไม่มีใคร
รักไม่เขา ไม่ชอบเราก็มองว่าอะไรทำให้เขาต้องการเราก็ตามทีแต่อยากให้ทุกคน
คงจะเป็นเพราะว่า
นั่นคือความต้องการของเขา
นั่นคือ
เขามีใจพี่น้องเรา
เขารักแผ่นดินหรือเปล่า
แม้ว่าเราจะหลายคนหรือบางคนอาจจะคิดว่าเขารักไม่ถูกทางเขารักที่จะทางเขารัก
ตามความคิดและ
ไม่ชอบ
ชีวิตของเขา
จากอารมณ์ของเราก็ตาม
เราก็ต้องมองใน
อยากให้ทุกคนมองว่า
มองในเชิงลบ
นั่นคือความงดงามนั่นคือ
เรื่องน่า
พ่อแม่พี่น้องเรานั่นคือญาติของเรา
อย่างนี้เป็นต้น
ตรงกันข้ามในเวลาเดียวกัน
ที่อาศัย
มีคนงานอยู่ที่วัด
มีสิทธิ์ที่จะปกป้องแผ่นดินตาม
พอถึงเวลาฝ่ายรัฐบาลอยากจะระดมคน
เราก็ต้องมอง
ก็มีอยู่หลายครั้งมากถามเอ๊ะลูกน้องเราทำไมวันนี้มัน
เรื่องน่ารำคาญน่าเบื่อน่าบาอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ตรงกันข้ามในเวลาเดียวกันงานฉันมีคนงานอยู่ที่วัดหลายสิบคน
รถมารับ
พอถึงเวลาฝ่ายรัฐบาลอยากจะระดมคน
คนนึกว่า
ฉันก็
อยู่กับกู
มีอยู่หลายครั้งมากถามเอ๊ะลูกน้องเราทำไมวันนี้
มันไม่
มึงไปก่อน
ไม่จะทำ
ไปเอาไอ้500ก่อน
เราก็จะบอก
เอ้ยมึงไปเอาไอ้500ก่อน เราก็จะโกนตามหลังว่าไปเพื่อไอ้พวก500
ให้500 เราก็นึกว่า มึง
ก็เรื่องของเขาอย่างน้อยเขาก็ได้500
มึงไปนู่นได้500
ดีกว่าได้น้อยกว่า500 500
อยู่กับฉัน
เราก็ไม่ได้คิดอะไร
เอาไอ้500ได้คิดอะไรเพราะอย่าง
น้อยก็ถือว่า
ตามหลัง
มันก็เป็นวิถีทาง
ของคน
เรา
คือถ้าไม่อยากให้มองเป็น
ก็เรื่องของเขาอย่างน้อยเขาก็ได้500
ต่างไม่ใช่แตกแยก
ดีกว่าได้น้อยกว่า500ที่
มันจะอยู่กับฉันทุกคนมีความคิดของตัวเอง
ก็ไม่ได้คิดอะไร
ของ
ไม่ได้คิดอะไรเพราะอย่างน้อยๆก็ถือว่ามันก็เป็นวิถีทางทำอะไรเหมือนกันคิดเหมือนกันเราพูดเหมือนกัน
คือถ้าไม่อยากให้มองเป็น
อะไรคล้ายคลึงกันแล้วมันจะ
งามตรงไหน
แตกต่าง
มันก็เบื่อแตกแยกแต่เป็นความแตกต่าง
น่ารำคาญ
จากทุกคนมีความคิดของตัวเองเป็นความงดงามของ
ไอ้งั้นมันก็ต้องมีคือเรามองให้ใจกว้างขึ้นคนมีทำอะไรเหมือนกันคิดเหมือนกัน
มนุษย์ คุยกันเรื่องวิถี
เหมือนกัน
พุทธเนี่ยนะกินอย่างพุทธ
ทำอะไรคล้ายคลึงกันแล้วมันจะงามตรงไหน
ฟังอย่างพุทธอะไรเนี่ยนะดูอย่างพุทธเนี่ยนะ
เราก็ต้องดูเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องพุทธด้วย
ถูกไหม
พุทธเนี่ยเขาก็มอง
ไอ้งั้นมันก็ต้องมี
คือเรามองให้ใจกว้างขึ้นเพราะคนมีปัญญาวิถีพุทธเรามาพูด
ต้อง คุยกันเรื่องวิถีพุทธวิถีพุทธเนี่ยนะ
กินอย่างพุทธอยู่อย่างพุทธ
ไอ้ธรรมาธิปไตยมันก็คือ
อย่างพุทธอะไรเนี่ยนะดูอย่างพุทธเนี่ยเป็นสาธารณะมันก็ต้องดูเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องพุทธด้วย
ของสาธารณะ
พุทธเนี่ยเขาก็มองด้วยโลกมองโลกอย่างใจกว้าง
สาธารณะ สาธารณบุคคล
พุทธ
นั่นคือหลักธรร
ต้องมีหลักของคำว่าธรรม
แต่ถ้าเมื่อใดที่เรามองเป็นคำว่า
ธรรมาธิปไตยมันก็คือ
ธรรมที่เป็นซึ่งสมัยนี้เราแปลเป็น
สาธารณธรรม
เป็นอย่างนั้นก็เอาบรรทัดฐานตัวกูเป็นสาธารณชน
เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่แล้วก็บอกว่าคิดคนอื่น
ไม่ถูกกับกูแล้วต้องผิดหมด
นั่นคือหลักธรรมาธิปไตย
ไม่ใช่หลัก
แต่ถ้าเมื่อใดที่เรามองเป็นคำว่า
ไม่ใช่ดำรงอยู่ด้วยวิถีพุทธ
อัตตาธิปไตยซึ่งสมัยนี้เราแปลเป็นคำว่า
ที่แท้จริงมันก็เป็น
อย่างนั้นก็เอาบรรทัดฐานตัวกูเป็นใหญ่
เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่
เป็นตัวก่อเกิดให้เกิด
ไม่ถูกกับกูแล้วต้องผิดหมดอย่างนั้นไม่ถูก
ประชาธิปไตยที่ดีก็คือประชาธิปไตยที่มีจุดกำเนิด
ไม่ใช่ดำรงอยู่ด้วยวิถี
วิถี
ไม่ใช่ยืนอยู่ด้วยวิถี
และวิถีทางแห่งธรรมก็ต้อง
มีวิถีแห่งปัญญา
ธรรมาธิปไตย และคนมีปัญญาก็เป็นตัวก่อเกิดให้เกิด
มีเหตุมีผลไม่ใช่มองโลกอย่างมีอารมณ์
ประชาธิปไตยที่ดีก็คือประชาธิปไตยที่มีจุดกำเนิดเกิดมาจากวิถีทางแห่งธรรมและวิถีทางแห่งธรรมก็ต้องมีวิถี
แห่งปัญญาเป็นตัว
มองโลกให้ว่า
คนมีปัญญา
เขาก็จะเป็นคนมองโลก
อย่างของมีเหตุมีผลไม่ใช่มองโลกอย่างมีอารมณ์
หรือความงามที่มนุษยชาติ
ทุกคนมีสิทธิ์จะแสดงออก
แล้วก็พี่น้องถ้าทุกคนมนุษยชาติทุกคนคิดเหมือนกันหมดพูดเหมือนกันหมดทำเหมือนกันหมด
แต่มอง
ถือทั้งโลกศาสนาเดียวกันหมดแล้วมันจะงามตรงไหน
ศิลปวัฒนธรรมมันก็ไม่แตกต่างอะไรกันแล้วความงดงามมันจะ
ความงามที่มนุษยชาติ
ถูกไหมมีสิทธิ์จะ
เพราะงั้นเรามีเพื่อน
ถ้าทุกคนมนุษยชาติที่วัดฉัน
คิดเหมือนกันหมดพูดเหมือนกันหมดทำเหมือนกันหมด
สมาธิ
นับถือทั้งโลกศาสนาเดียวกันหมดแล้วมันจะ
เราก็เป็นความงดงาม
วัฒนธรรมมันก็ไม่แตกต่างอะไรกันแล้วความงดงามมันจะมีอะไรเปรียบเทียบสงน้ำให้ถูกไหม ต้องอิหม่ามนิมนต์ไปแสดงธรรมที่มัสยิดอะไรอย่างนี้มันก็เป็นความงามทางวัฒนธรรมของสังคมมนุษย์
เพราะงั้น เรามีเพื่อนเป็นคริสต์บ้าง ที่วัดฉันคริสต์มาถวายสังฆทานคริสต์มานั่งสมาธิอิสลามมีความแตกต่าง
ที่เรา มีความแตกต่างแต่มันไม่แตกแยกเพราะเราอยู่รวมกันได้อย่างสันติภาพสันติสุขเพราะมีสันติธรรม
เราก็เป็นความงดงามที่อยู่ในวัด วันสงกรานต์ก็อิหม่ามมาสรงน้ำให้แล้วสันติธรรมมันเกิดจากความมีธรรมมีธรรมาธิปไตยแล้วก็มีปัญญา
โตอิหม่ามนิมนต์ไปแสดงธรรมที่มัสยิดอะไรอย่างนี้มันก็เป็นความงามทางวัฒนธรรมของสังคมมนุษย์
แล้วปัญญามันเกิดจากวิชา
ที่เรา
แล้ววิชามันก็เกิดจาก
มีความแตกต่างแต่มันไม่แตกแยกเพราะเราอยู่รวมกันได้อย่างสันติภาพสันติสุขสุสังราชเตปัญญาการฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญา
สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ เพราะมีสันติธรรม แล้วสันติธรรมมันเกิดจากความมีฟังด้วยดีฟังอย่างไรก็อย่า
แล้วว่าความมีธรรมาธิปไตย แล้วก็มีปัญญาตื่น
แล้วปัญญามันเกิดจากวิ
เริ่มแล้วสิ ยิ่งอยู่มุมมืดๆเนี่ยโอ้โหแอบดีนักละ
แล้ววิชามันก็เกิดจาก สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่
อะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาไม่เปิดไฟให้มันสว่างนะการฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญา
สุ สังราเตปัญญา ไม่งั้นฉันก็มองไม่ได้ดิว่าใครหลับไม่หลับเนี่ยยิ่งไฟตรงนี้มันส่องตาเลยมองข้างหน้าไม่เห็นเลยไม่รู้ว่าใครแอบหลบอู้อู้อยู่บ้าง
แล้วว่าฟังด้วยดีฟังอย่างไรก็อย่างหลับสิ ตื่น เริ่มแล้วสิ ยิ่งอยู่มุมมืดๆเนี่ยโอ้โหแอบดีนักละ
ถ้าได้เห็นก็ยังได้สะกิดบ้างนี่นี่ตื่นอย่าเอาเปรียบกันอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย ทำไมเขาไม่เปิดไฟให้มันสว่างนะ
รวมๆสรุปก็คืออยากบอกว่า
ไม่งั้นแห่ง
ไม่งั้นฉันก็มองไม่ได้ดิว่าใครหลับไม่หลับเนี่ยยิ่งไฟตรงนี้มันส่องตาเลยมองข้างหน้าไม่เห็นเลย
แห่งธรรมาธิปไตยมันก็เกิดจากวิธีทางแห่งการมีวิชา
ไม่รู้ว่าใครแอบ
หลบอู้อู้อยู่บ้างนะ
อวิชชาที่มันก็จะเกิดจากการฟัง
ถ้าได้เห็นก็ยังได้สะกิดบ้างนี่
นี่นี่ตื่นอย่าเอาเปรียบกันอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นอย่าเอาเปรียบกันอะไรย่อมเกิดปัญญา
รวมๆสรุปก็คืออย่างบอกว่า
แล้วฟังได้ดีก็คือหนึ่ง
วิธีทางแห่ง
สุตมยปัญญาฟังอย่างจดจ่อจริงจังตั้งใจจดจ่อ
ธรรมาธิปไตยมันก็เกิดจากวิธีทางแห่งการมีวิชา
แล้วก็สุตมยปัญญาคิด
วิชาที่มันก็จะเกิดจากการฟังสุสังลภเตปัญญังการฟังไม่ต้องเชื่อหลวงปู่พวกเราไม่ต้องเชื่อแล้วฟังได้ดีก็คือหนึ่งแล้วก็
วิเคราะห์ใคร่ครวญวิจารณ์พิจารณา ไม่ต้องเชื่อหลวงปู่ปัญญา แต่ให้คิด สุตมยปัญญาฟังอย่างจดจ่อจริงจังตั้งใจจดจ่อก็ลงมือทำเสียทีเรียกว่าภาวนามยปัญญา
ถ้า ยังอยากจะรู้ผลว่ามันใช่หรือไม่ แล้วก็เรียกว่ามยปัญญาคิด
ฟังคิดวิเคราะห์ใคร่ครวญวิจารณ์พิจารณา
วิเคราะห์ ฟัง คิดทำ ไม่ต้องเชื่อหลวงปู่ก็จะเกิดปัญญาพอมีปัญญาแล้วมันก็จะแยกแยะได้ว่าอะไรคือเท็จอะไรคือจริงอะไรโกหกคืออะไรคือหลอกลวง
แค่นี้ เราก็เราไม่ต้องเชื่อ แต่ให้คิด แล้วก็ ถ้า ยังอยากจะรู้ผลว่ามันใช่หรือไม่ก็ลงมือทำเสียทีเรียกว่าภาวนามยปัญญา
อะไรคือใช่อะไรคือไม่ใช่เราจะได้ต้องไม่โดนใครเขาล่อ
ฟังคิดทำ
หลอก หลงคารมหรือเชื่อใครมาชักชวน
ฟัง คิดทำ แค่นี้
เราก็จะเกิดปัญญาพอมีปัญญาแล้วมันก็จะแยกแยะได้ว่าอะไรคือเท็จอะไรคือจริงอะไรโกหกคืออะไรคือวิชามันเกิดขึ้นมันก็ทำลายอะไรคือใช่อะไรคือวิชามันเราจะได้ต้องไปแน่นอนละ
โฆษณาหรือชักจูงให้เชื่อหลง เพราะเรามีปัญญาแล้วเรามีวิชาแล้วหลอกลวง อวิชชาเพราะอวิชชามันไม่มี โดนใครเขาล่อ
ไอ้ลูกหลานเหลนโหลนของอวิชชาก็คือราคะโทสะโมหะโลภะ
หลอก หลงคารมหรือเชื่อใครมาชักชวน
ความคับแคบความเอาเปรียบความตระหนี่ความเห็นแก่ตัวความระโมบโลภมากผิดใจอิจฉาริษยา
โฆษณาหรือชักจูงให้เชื่อหลงมน เพราะเรามีปัญญาแล้วเรามีวิชาแล้ววิชามันเกิดขึ้นมันก็ทำลายอวิชชาเพราะอวิชชามันไม่มี
สิ่งเหล่านี้มันเป็นลูกหลานเหลนโหลนของอวิชชา เมื่อตัวพ่อมัน
แน่นอนละจะบอกไปภาษาชาวบ้านแบบหยาบๆก็ได้ว่าโคตรเหง้าของมันตายแล้วเนี่ยลูกหลานมันก็จะไม่เกิดหรือมันเกิดมันก็เบาบางมีฤทธิ์ต่อรอง
ไอ้ลูกหลานเหลนโหลนของอวิชชาก็คือราคะโทสะโมหะโลภะ ความคับแคบความเอาเปรียบความตระหนี่ความเห็นแก่ตัวความระโมบโลภมากผิดใจอิจฉาริษยา
น้อยมาก แต่ณวันนี้เนี่ยวันทั้งวันตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาหลนของอวิชชา
สิ่งเหล่านี้มันเป็นลูกหลานเหลน เราก็เสพแต่
เมื่อตัวพ่อมันจะบอกไปภาษาชาวบ้านแบบหยาบๆก็ได้ว่า
ราคะ โทสะโมหะโลภะ โคตรอิจฉาตาร้อน
เงาของมันตายแล้วเนี่ย
ถ้าตัวอิจฉาเนี่ยมันเล่นอยู่ในโทรทัศน์เนี่ยนะ
ลูกหลานมันก็จะไม่ หรือมันเกิดมันก็เบาบางมีฤทธิ์ต่อรองน้อยมาก
แล้วถ้าเอื้อมมือไปตบได้แต่ป่านนี้ตัวอิจฉาเนี่ยหน้าบวมเป็นกระเป๋าไปแล้วเป็นกระด้งไปแล้ว
แต่ณวันนี้เนี่ยวันทั้งวันตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมา เราก็เสพแต่แล้ว
ราคะ
โทสะสมัยนี้มันสามารถเอามือล้วงไปสัมผัส
ใช่จับต้องได้นางเอกเนี่ย
ถ้าโตอิจฉาเนี่ยมันเล่นอยู่ใน
พระเอกก็คงจะแย่
แล้วถ้าเอื้อมมือไปตบได้แต่ป่านนี้
โอ้ขอบคุณมากเลยที่ช่วยเปิด
เป็นกระเป๋า
เป็นกระด้งไป
จะได้ไม่มีใครหลบหลบอู้อยู่ข้างหลัง
ใช่ป่ะ
เองก็อยากบอกว่า
สมัยนี้มันสามารถเอามือ
เมื่อใดที่เรามีโอกาส
ได้ซ่องเสพสิ่งที่เป็น
วิชาเนี่ยมันก็คือที่
พระเอกก็คงจะแย่ไปเหมือนกันแล้ว
แล้วเมื่อมีปัญญาเนี่ยก็แน่นอนก็คือว่ามันก็จะตรงกับคำสอนของพระผู้
จะได้ไม่มีใครหลบหลบอู้อยู่ข้างหลัง
เองก็
คำสอนสูงสุดของพระพุทธศาสนานี้พี่น้องชาวอิสลาม
เมื่อใดที่เรามีโอกาสได้ซ่องเสพสิ่งที่เป็นวิชาเนี่ยมันก็คือที่มาแห่งปัญญา แล้วเมื่อมีปัญญาเนี่ยก็แน่นอนก็เกิดว่ามันก็จะตรงกับคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า คำสอนสูงสุดของพระพุทธศาสนานี้พี่น้องชาวอิสลามถามหลวงปู่ตอนไปอยู่3จังหวัดชายแดนไปอยู่